สวัสดีป้าลุง พ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน <coughs> มื้อนี้เฮาสิไปเวียกป้าลุง มาซื้อปลานิล
อยู่ค่ะ คือเฮาผัดสั่งปลาแล้ว
สบายดีพี่น้อง
โตปลาเพิ่นนี่นะ
แม่น ปลาตายพี่น้อง ไฟดับ เป็นตาสงสาร
ไฟฟ้าดับ
ต้นนี้สิไคอยู่เนาะนี่ เออ ต้นนี้มันใช้พลังงานไฟ
มันใช้อัน
ไฟดับ
ปลาเขาออกซี ปลาป่วย อัน
ต้นมันเนาะ
ซั่นก็เอาปลาดุกนำติแม่ เอาปลาดุกไปไว้ให้พ่อโลหนึ่ง ไปขังไว้ให้เลา เอาปลาดุกนำโลหนึ่ง
น้องมิตรเพิ่นซื้อปลาไปฝากพ่อเสี่ยว สิไปหาพ่อเสี่ยว ปลาดุกโลหนึ่ง ปลาดุกโลหนึ่ง ปลานิลโลหนึ่ง น้องเอ้ย เพิ่นสิเอาไปฝากอันพ่อเสี่ยวเพิ่น นี่ก็ตลาดบ้านโนนชมพูพี่น้อง แม่น แม่ต้าก็อยากมีทุนมีฮอนอยู่ แม่ต้าก็อยากได้แบบตั้งส่ำนี้ก็โอเคแล้วป้าลุง พอได้อันขายในบ้านเฮาล่ะ แม่น แม่น ไปฝากพ่อเสี่ยวทางพู้นแหละ สิไปเบิ่ง สิพาป้าลุงไปชมสวนมัน
เพิ่นนั่นบ่จักแนวสิหากินดอก
แม่น เพราะว่าเพิ่น
บ่ได้ไปทางใด
เพิ่นก่นมันช่วงนี้น่ะ แม่น แล้วก็บ้านเพิ่นแบบใกล้เมืองแน่เด้
ซื้อปลาไป
ใกล้เมือง อยู่ใกล้เมือง เพิ่นบ่ค่อยสิได้มีแนวกินแนวอยากดอก บ่ค่อยมีปูมีปลาดอก เพิ่นก็กินลวกผักลวกหญ้าไปซั่นแหละ อยู่ตามฮั้วตามสวนน่
ะ แม่น อยู่สวนมัน
แม่น
เพิ่นก็เลยบ่ได้ไปหาพ่อแต่เหิงแหละ
แม่น
ซื้ออัน เอาปลานิลกับปลาดุกไปฝากพ่อก็เลย
แม่น
ปลาเพิ่นก็เฮ็ดกิน
แม่น ไปนำกันพี่น้องเอ้ย ตามเส้นทางแม่ต้าก็สิรีวิวให้ป้าลุงเบิ่งไปเรื่อยๆ ว่าไกลส่ำใด ทางไป ไปนำกันพี่น้อง ถุง 5,000 พี่น้อง หมากแตง หมากแตง 5,000 บ้านเฮาได้ห้าหน่วย จ่ายเงินค่าหมากแตงเพิ่ม แต่เพิ่ม
แม่น
เอาหมากแตงเพิ่มป้าลุงเอ้ย ป่ะ บาดนี้ไปเลย เดินทางป้าลุงเอ้ย ลุง ทางนี่ก็แม่น ทางลงเข้าบ้านพ่อเสี่ยวแหละ
มีแต่ป่าไม้
แม่น ลง เอาดีๆ แล้วน้องมิตร ค่อยแล้ว
ลงค่อย
แม่น
ลงค่อย
แม่น ทางเฮาสิเป็นทางแดง ทางเข้าบ้านเพิ่น ทางแดง ลงค่อยขึ้นโนน ลงค่อยขึ้นโนน สองค่อย สองโนน พอดีฮอด แต่ว่าอันระยะไกลกะไกลเติบป้าลุง แต่ว่าทางดำแม่ตาบ่ได้ถ่าย เพราะว่าเฮาแล่นรถไวเนาะ มันสิได้ยินแต่เสียงลมหั้นนะ มันสิได้ยินแต่เสียงลม แม่น ถ้าได้ยินเสียงลมอื้ออาก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อป้าลุง สุขุสุข เพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศหนาวเนาะน้องมิตร บรรยากาศมื้อนี้หนาว เป็นอากาศเย็นๆ ครึ้มๆ เลย บ่มีแสงแดด ยังบ่มีแสงแดดเลย น้องมิตรสิพาป้าลุงไปชมสวนมันพ่อเสี่ยว ตากมัน ฮะ ตูดไม้ไป เนาะ มัน แล้วคือสระอยู่นั่นนี่วะ ลานมัน ลานตากมันพ่อเสี่ยว ป๊าดโท้ อื้อหือ โพดโพป้าลุง
มันใหญ่
แม่น หัวมันหั่นนะ
หัวมันบักใหญ่
ป๊าด เปียงมันเนาะ
หอม
หอมเด้ หมกซุ่มสิคักเว้ย อื้อหือ เครื่องปาด เครื่องผัด
มาฮอดแล้วป้าลุง สวนมัน ผู้เฮือนพ่อ ทางไกลเติบป้าลุง แต่สวนมากะ แต่เฮือนมาสวนกะไกลเติบ แม่น ปีนเข้าเลย ประตูบ่มี ประตูบ่มี ได้ปีนเข้าเลย
ปีนเข้านี่
<coughs> เข้ามาแล้วป้าลุง ฮอดสวนมันแล้ว เฮามาตอนนั้นมัน ลำมันยังน้อยๆ หนึ่งป้าลุง มาบัดนี้ท่วมหัวเลย โอ้ย ใช่แม่อยู่ทางใด เอิ้นดูหาแม่
ยาย
ผู้ ปาด เออ สิย่างขึ้นไปฮอดป้าลุง แม่อยู่เทิงพุ้น
ยานาง โอ้ย ลืมถือถุงยาง
ยานาง
ยานาง
เด้ หัวมันกับป้าลุง
เหิบมันนะ
เหิบมัน
ข้างในเหิบมันน่ะ
เหิบมัน
ท้องขนาดได้แล้วนี่ โอ้
ปาดโต
หัวนี่ใหญ่เลย
หัวใหญ่เลยแม่วะ
แม่น
ท่วมหัวแล้วป้าลุงพุ้นน่ะ
ข้างในเหิบมัน
อื้อหือ งัดมันก็ม่วนแล้วนี่
นี่ แต่ต้าก็อยากมาเอาลำมันนี่แหละนำเพิ่น
แม่สิมาเอาลำมันไปปลูก
แม่น เฮาก็มาถามก่อนแบบ อยากเพิ่นขายปลา หน้าเพิ่นอึดยังบ่ทันได้ตัดนี่
โอ้ย สวนมันยังทั้งเครื่องแท้
แม่น แต่ว่าแม่ต้าก็มา
งัดนั่น มีเหล็กงัด เรือพ่อขุดเอาบ่ งัดนี่
เออ มัดเชือกใส่ มัดเชือกใส่ข้างในนี่ เอาเหล็กมาตั้งไว้นี่ งัดกัว
บ่เคยงัดจักเทื่อป้าลุง
ดินอันนี้มันบ่ได้นั่นได้น่ะ น่ะเห็นบ่ มันบ่ได้คือดินบ้านเฮาได้น่ะ
มันผุ
เออ
ดินผุ
บ่อนมันบ่งาม
บ่อนบ่งามเด้นี่
หัว
หัวมันป้าลุง เด้ เด้ หัวมันนะป้าลุง ลำมันล้มแล้วมันนั่น หัวมันฟูขึ้นป้าลุง
ใช่บ่นี่ตัดแล้วแม่น
แม่เพิ่นตัดเลย เพิ่นขนลำมันผู้ไปตั้งไว้อยู่ผู้ ขนขึ้นรถบ่ นี่แม่เราตั้งไว้นี่
เขาจะมาลำมัน
อ๋อ เขาจะมาเอาลำมันเด้ ตัดแล้วล่ะป้าลุง มีแต่งัดแล้วบาดนี้ หากะตัดเท่านี้แหละ ปาตะ
คนบ่พันเนาะ ช่วงวางหันนั้นราคาโลหนึ่ง 2,000 2,500 ผู้ใด
2,000 อันนั้น 2,100 เขามาซื้อในบ้าน
เออแม่นแล้วเขามาซื้อหักในบ้านเขาออกไปขายอยู่หม่องมันน่ะ 2,500 หัวปีน่ะ
2,500
2,300 บาท
ลง
2,200
มันนี่มาลงพันกว่า
เนาะ
นี่มีแต่ 1,600 นี่
อยู่บ้านเขาไปขาย
1,600 ก็ประมาณ 5 บาท 6 บาท
1,800 ได้
ประมาณ 6 บาท
เพราะว่าแล้วเขาแล่นเขามาเอาอีกเนาะ
เด้ ตัดแล้วแหละป้าลุงนะ ตัดแล้ว เป็น <coughs> บ่เคยงัดจักเทื่อเลยป้าลุง บ่เคยงัดแล้วก็บ่เคยปลูกเองมันอันนี้ ตั้งไว้ซื่อๆ นี่แม่นี่ ตั้งไว้ซื่อๆ นี่ มันบ่ตายบ่
สั้น เอ้า
เขาเจ้ามาขอนำบ่แม่ แล้วเอารถไถเข้ามาทางใดน่ะ
เขาต้องพูดแล้ว
<coughs> ลำมันนะป้าลุง ทางนั้นน่ะก้นแล้ว มีแต่ดงป้าลุง เป็นดินดง ปลูกก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย
เขาขอกับเอื้อยน้องเขาแหละ
แล้วป้าลุงมาหันนี่ก็ได้ขอลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรในเด้อป้าลุง